สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาครับอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับผม นะครับอยู่ตรงหน้าทางเข้ารถไฟฟ้ามีนบุรีนะครับเดินเข้ามาไม่ไกลนะครับ100 กว่าเมตรนะครับ วันนี้เราก็มา ดัดท่อนะครับดัดท่อ ครับเป็นแนวนะเป็นแนวนะครับ ครับ ตัวนี้อาจจะดูออกมาลึกนิดนึงนะจริงๆมันทำให้มัน slope ได้แต่ว่าเคสมันใหญ่ครับเคสมันใหญ่นะครับ ผมยังใส่เม็ดสี ตัว ท่อยังไม่ครบนะครับเพื่อนนะครับ เพราะว่า ผมมองว่า พอเวลาเราใส่การ์ดจอตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันก็จะเด่นขึ้นมาทันทีนะครับตัวการ์ดนะครับผม นะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับผม ตัวนี้ก็ นะครับขายนะครับเพื่อนๆนะประกอบขายนะ บอร์ดนี้ผมเอามา test ยึดตัวบล็อกเฉยๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวไม่แน่นะครับอันต่อไปนี่ผมจะบิด ท่อให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ slope มาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ แต่ถ้ามองตรงนี้ถ้าเม็ดเดี๋ยวจะฝังเม็ดสีนะครับผมจะฝังเม็ด RGB อยู่นะครับผมมันก็จะสะท้อนพอดีนะผมมองไว้นะ ตรงนี้นะผมจะใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีข้างล่างตรงนี้นะครับทะลุเลย นะครับ มันจะทำให้ท่อเด่นขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าเคสเราค่อนข้างมันเป็น เคสใหญ่นะครับ ใหญ่เลยนะครับ ก็เลยจะต้องทำให้ smooth นะครับ ทำท่อเข้าไปเล็กมากมันจะดูเล็กนะครับผม ประมาณนี้นะเพื่อนมันแล้วแต่มุมมองนะ คือจริงๆ ท่อเนี่ยผมก็จะให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะดัดตามแนวที่เขาต้องการนะครับจริงๆแล้วแต่อันนี้แนวที่ผมต้องการนะผมก็จะมองนะครับประมาณนั้นนะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูนะครับ การ มันมีอะไรมั่งนะครับ ก็คือตัวปั๊มนะครับปั๊มนี่คือของเป็น บิตนะครับบิต power เลยนะครับมันก็จะมีตัวปั๊ม D5 นะครับแล้วก็ฝาโมนะครับเพื่อที่จะสวมเข้ากับปั๊มนะครับแล้วก็ถังพักก็เป็นของบิตเป็นทั้งชุดเลยนะชุดนี้นะครับผม ก็ 7-8 พันนะครับ เฉพาะปั๊มนะเพื่อนๆนะครับเบิกใหม่นี่ 7-8 พันนะ นะครับผม ต่อไปมาที่ บล็อกน้ำนะครับบล็อกน้ำเป็นของ EK นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็หนาๆงานละเอียดนะครับงานก็ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 นะครับตัวบล็อกนะครับประมาณนี้ เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้ EK นี้มันมีไฟสีขาวแล้วผมถอดออกมานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่ไฟ RGB เข้าไปใหม่นะครับผม จะให้มันปรับกล่องได้นะครับอันนี้ใส่ไปก่อนนะเพื่อนๆนะครับ นะครับผมส่วนพัดลมนะครับเป็นของ Corsair นะครับ พร้อมกล่องควบคุมนะครับ6ตัวนะครับผมก็ ปกติตัวหนึ่งก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับ กล่องก็แยกก็ประมาณ700บาทนะครับก็คูณไปนะครับผม ก็ 4-5,000 นะครับ ชุดนี้ นะครับผม นะครับ ส่วน แน่นอนนะครับ power supply นะครับของตัว ASUS นะครับตัวนี้เป็นทอนะครับผมทอแพลตินัมนะครับผม ตัวนี้จะมี จอแสดงผลนะครับการใช้พลังงานนะครับ ชุดน้ำนะครับทั้งหมดพัดลมนะครับปั๊มนู่นนี่นั่นระบบไฟนะครับ อยู่ที่45 วัตต์นะครับ40 กว่าวัตต์นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เบิร์ด นะครับ สติ๊กเกอร์3มิตินะ 3D นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆ DP3 นะครับตัวนี้เคสนะครับ ก็อยู่ที่เบิกมา 8,500 นะครับผมเบิกสูง ตัวนี้ฝาข้างเป็นอะคริลิกนะเหมือนกันทั้งสองด้าน สีใสแต่ผมคงจะทำสีนะผมว่าจะทำสีดำ หรือท่านไหนยังไม่ใส่ก็มันก็แล้วแต่คนชอบนะเพื่อนนะ ครับ ก็กะว่าการ์ดจอมาตรงนี้นะครับก็เด่นเลยเอาประมาณนั้นอะคือ อย่างว่าตัวใหญ่ๆนี่ก็มาถึงนี่เลยนะผมว่านะครับ3080 4080นะครับ4090นะครับได้นะตัวนี้ใส่ได้นะครับผม นะเพื่อนๆตัวนี้นะครับเคส นะครับก็พร้อมระบบน้ำเปิดนะครับ ถ้าไม่รวม power นะเพื่อนๆก็อยู่ที่ประมาณพร้อมติดตั้งนะครับ 12,900 นะครับเพื่อนๆนะครับพร้อมติดตั้งนะครับ 12,900 นะครับพร้อมติดตั้งนะครับ เพื่อนๆยกเมมบอร์ดมาได้เดียวอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเอา power supply ด้วยตัวนี้นะครับ บวกไป 4,400 บาทนะครับเพื่อนๆ มันจะมีบวกลบได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมบวกไว้เพราะว่าผมจะมีตัวเพิ่มอีกนะครับเป็นเม็ดสีด้วยนะครับ เม็ดสีเป็น ไฟนะครับ สองชุดที่ผมเอามา2ชุดนะเอามาใส่นะครับ ประมาณนี้ ก็เม็ดสีเนี่ยมันจะนะครับ ติดด้านบนด้านล่างนะครับก็คือให้มันสะท้อนมานะด้านนี้ ไฟมันจะลอดออกมาตามช่องต่างๆช่องลมต่างๆนะครับ ที่ผมมองไว้นะครับแล้วก็มันจะขับตัวท่อตรงนี้ด้วยนะครับว่าให้มัน ทิ่มลงมานี้เลยแสงไฟนะครับมันใส่ได้นะครับเคสมันใหญ่ถูกโอ้โหมันเป็น นะครับ นี่ใหญ่ๆเลย ลมนะครับ ตัวนี้เย็นมากนะครับคอแซ พัดลมอาจจะเสียงดังนะครับรอบสูงนะครับถ้าท่านไหนนะครับ อยากให้เสียงเบานะครับก็จะปรับรอบไปที่ตัวเมมบอร์ดนะครับแต่อันนี้ผมใส่กล่องนะครับผมไม่ได้เสียบตัวที่เสียบที่เมมบอร์ดนะครับอันนี้ผมใส่กล่องปรับนะครับมันก็จะทำงานแบบรอบเต็มที่มาเลย นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ไฟยังมาไม่ครบนะฮะเดี๋ยวไฟมาครบก็จะ จัดจ้านขึ้นมาอีกนะครับ จะดูแสงตรงนี้ พัดลมคอแซนะครับมันอาจจะดูแสงแบบไม่ทะลุทะลวงเท่าไหร่ ตรงนี้นะ แต่ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ชอบที่ ตัว ลมแรงมากนะครับผม นี่นะครับพอเราใส่ท่อแข็งมันก็จะยึดติดหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้ไม่มีวาล์วน้ำนะครับผม นะครับ ตัวนี้ไม่มีวาล์วน้ำเลยนะครับ โทษทีตัวนี้ไม่มีโฟลว์ทางน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ ติดเพิ่มได้นะแต่ว่าผม ไม่อยากติดนะครับผมเอาแนวนี้นะครับเอาแนวแบบ นะครับหลายๆท่านก็ชอบมันแต่ละมันชอบไม่เหมือนกันนะเนาะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบนะ เว้นไว้ให้การ์ดจอนะครับเป็นจุดเด่นนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามได้เลยนะครับผมติดตั้งให้ฟรีนะมาติดตั้งที่ร้านนะครับ ราคาที่ผมบอกไปตะเกียมันเป็นราคาของที่เราซื้อนะครับมือหนึ่งมานะฮะ นะครับผม อันนี้มันจะมีสินค้านะครับเป็นมือสองที่เป็นสภาพสวยนะครับสวยงามมากนะครับ ราคามันไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะเราสภาพนี้สวยเลยเป็นตัวโชว์เลยพวกนี้นะ เคสนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับทำสีได้หมดเลยนะครับเย็นๆนะครับไม่เป็นสนิมนะครับโดนน้ำไม่มีออกไซด์ไม่มีสนิมนะครับ อันนี้ผมเอา กาวหนังไก่ติดไว้นะกันถลอกนะครับผม อะไรแบบนี้เนาะ นะ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักกันมาถามกันได้นะครับ นะ รู้สึกว่าไฟคอแซนี่ สีนี้มันเข้าตาดีจังครับ คือในของจริงมันให้สีสวยนะพัดลมคอแซเพื่อนนะ นี่นะครับ เพื่อนท่านไหนนะครับสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับเป็นร้านเดียวนะครับโซนนี้ที่รับติดตั้งระบบน้ำเปิดนะครับผม มาได้เลยนะครับ ผมมีบล็อกของ Intel และของ AMD นะครับผมมีนะครับ EK ทั้งคู่เลยนะครับ ก็มาพูดถึง Intel นะครับก็ถ้าเป็นพวกที่เป็น Gen 13 14 นะครับ Gen 12 13 14 นะครับที่เป็น i9 นะครับควรจะติดระบบน้ำเปิดนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะความแรง มหาศาลครับความแรงครับมาพร้อมกับความร้อนแน่นอนนะครับผม ครับ ก็อะไรท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของตัว นะครับเล่นเกมแล้ว ดับเราค้างนะครับช่วงนี้นะครับก็ แคสครับ มันครับการประมวลผลมันมีปัญหานะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ อาจจะมีเรื่องของเมมบอร์ดระบบจ่ายพลังงานนะครับแล้วก็ เป็นที่ตัว CPU เองนะครับผมว่านะครับอันนี้มุมมองผมนะอาจจะเป็นที่ตัว CPU เองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องของการปรับ มีการอัปเดต BIOS นะครับต่างๆนะครับแต่ว่า เราก็ต้องนะครับตั้งค่าเองนะครับ เท่าที่หาข้อมูลมาน่าจะเป็นตัว e-core นะครับที่จะมีปัญหานะครับผม e-core นะปรับcore speed ลดลงหน่อยนะครับผมลดลงหน่อยนะครับ คิดว่านะครับโดยส่วนใหญ่นะจะเป็น e-core นะครับ ถ้าเป็นตัวแต่ว่าถ้าเป็น i5 ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ i5 i3 นะครับ i7 ก็ไม่ค่อยมีปัญหาด้วยซ้ำนะอาจจะมีบ้างที่เป็นตัว K นะครับแต่ถ้าเป็น i9 นะครับ เนื่องจาก core speed ค่อนข้างสูงนะ Gen 13 มัน Gen 14 ผมว่า Intel เพิ่ม อะไรไปเยอะนะครับแต่ลืมคิดเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ นะครับก็มันมีการเสื่อมสภาพนะครับอะไรที่ใช้พลังงานสูงความร้อนสูงนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษานะครับมันก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ นะ คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักทีเดียวนะเพื่อนๆนะ มันอยู่ที่การปรับใช้ของเรานะครับผมไม่ต้องผมว่าก็ไม่ต้องตกใจไปนะ พูดถึงนะครับผมก็ อันที่แล้วก็ติดตั้ง i9 ก็ไม่เห็นเป็นไรนะโอเคนะครับ Gen 12 ก็แรงนะแรงเลยแหละพอเราว่าคือเวลา test นะครับ คือพอติดชุดน้ำแล้วเราก็จะ test การทำงานนะครับ นิดนึงนะครับ test ตัว โปรแกรมของ Intel นะครับที่เขาออกมานะครับแล้วก็อาจจะเป็น Render นิดนึงนะครับCinebench R23 อะไรแบบนี้นะครับผมก็ test ไป burn นิดนึงอะไรอย่างนี้ลอง test ดูนะครับผม โปรแกรมการทำงานนะครับแต่ว่า ก็จะเห็นได้ว่านะเพื่อนๆอันนี้พูดคุยกันนะอันนี้ก็ คือจะเห็นได้ว่าตัวใหม่ที่เป็น Gen 15 เห็น Intel บอกว่าเขาจะ ไม่มี e-core นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆลองไปฟังดูนะครับก็ Intel น่าจะแก้มานะครับ เพราะว่าเจอปัญหาแล้วนะครับ แก้มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแก้ปัญหานะครับเพราะว่าจริงๆถ้ามุมมองผมว่าไม่จำเป็นนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำเพราะว่า ไม่รู้นะมันอาจจะเป็นจุดขายเขานะเพราะว่า AMD เขาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ นะครับเขาก็มีการเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปแล้วก็ส่วน เขาไม่ต้องมี e-core P-core อะไรทั้งสิ้นครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า core อาจจะเยอะขึ้นนาโนเล็กลงการทำงานเทคโนโลยีอะไรเข้าไปนะครับผม AMD ค่อนข้างจะนิ่งนะช่วงนี้นะยิ่งเป็นตัว 7950 XT นี่790 X3D นะครับตัวนี้โอ้โห ใช้ไฟแค่ Ryzen 9 ใช้ไฟแค่120 วัตต์เองอ่ะ120 วัตต์นี่คือ8 pin ไฟเลี้ยงเมนบอร์ด8 pin นี่เหลือแล้วนะใช้ได้นะ นะครับ คือแบบ การใช้พลังงานการ control ไฟดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นของ Intel i9 นี่โอ้โห การใช้ไฟนะครับ250 200 มันค่อนข้างจะต่างกันอยู่นะ TDP มันนะก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ผู้รู้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเวลามีปัญหาเราต้อง ดูที่ตัวอุปกรณ์นั้นๆนะครับอย่างเช่นการทำงานเรา ควรจะตั้งค่าหนึ่งก็คือต้องปรับไฟก่อนนะครับ แต่ผมว่าการปรับไฟมันก็ระดับหนึ่งแต่ว่า e-core น่าจะมีปัญหาที่ e-core นะครับลด core ลงมานะครับแน่นอนพอลด core ลงมันก็จะกินพลังงานน้อยลงนะครับเราอาจจะเปิด auto ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ อัปเดต BIOS เขาก็มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วก็จริงๆมันก็ไม่ใช่จะหายนะครับมันอยู่ที่การตั้งของเราด้วยโดยส่วนใหญ่นะถ้ามันมีปัญหานะครับ อันนี้พูดถึงถ้าเป็น i9 i7 นะที่เป็นตัว K นะ i9 K กับ KS นะครับผมอาจจะมีปัญหาบ้างนะ ว่ากันไปตรงนั้นนะเราก็แก้กันไปตาม แต่ละตัวแต่ละเครื่องที่มีปัญหานะครับเราก็แก้ไปครับ นะครับก็ธรรมดานะครับ <laughs> มันก็ต้องเจอกันมั่งแหละนะ คนที่ไม่เจอปัญหาก็มีนะครับมันก็มีอยู่นะครับ มันก็อยู่ที่ โปรแกรมการทำงานนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูการรีวิวของ หลายๆท่านมันก็จะมีจอฟ้าเวลา render งานบาง ที่ test นะครับจริงๆประมาณ 3-4 นาทีถ้าเลยไปก็จบแต่ถ้าไม่เลยอยู่ในช่วง 3-4 นาทีนี่น็อกจอฟ้านะครับก็มีเราลองเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าถ้า render เรื่องความร้อนมันมีปัญหาแน่นอนนะมีปัญหาแน่นอนถ้าความ มัน core speed มันค่อนข้างสูงนะครับ core เยอะแกนประมวลผลเยอะแล้วก็ คือการจัดการพลังงานการสั่งงานพร้อมๆกันหลายๆหลายๆตัวนี่มันก็เกิดปัญหาได้นะครับ มันอาจจะไม่เสถียรนะฮะ พอใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ การจำค่าของ CPU นะครับการจำค่าการใช้พลังงาน CPU ที่ต่างไปนะครับ สมัยก่อนเวลา OC นะครับมันอยู่ที่ตัวเมมบอร์ดนะครับผมอย่างนี้เมื่อก่อนจะมีตัว H ตัว K นะครับ โทษทีตัว H ตัว Z นะครับของเมมบอร์ดนะ นะครับถ้าเป็นตัว Z มันจะมี อุปกรณ์ที่สามารถปรับค่าได้ OC ได้นะสมัยก่อนนะที่เป็นอาจจะเป็น Gen ตั้งแต่ Gen 11 ลงมานะครับผม นะครับเราก็สามารถที่จะปรับค่าได้นะครับตรงนั้นก็คือจะ ไม่มีปัญหาที่ CPU นะครับผม นะครับ แต่ทุกวันนี้ที่มีปัญหาคือ CPU คิดเองนะครับมันคือปล่อยไฟให้ CPU คิดเองเลยมันก็นะอย่างว่านะครับผม ปัญหามันก็เกิดได้นะ คนเรามันแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าจะให้ปรับนี่ผม Intel น่าจะทำเหมือนเดิมนะครับ ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆใครเจอปัญหาก็ ลองแก้กันไปนะแต่เท่าที่ผมมาลูกค้ามาประกอบผมยังไม่เจอปัญหานะ ผมก็ render ได้แต่ว่า รู้สึกว่า ผมเจอ Gen 14 ตัว K อยู่นะ ครั้งหนึ่งผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรผมลงใหม่มันก็หายนะ ตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นที่ตัว Windows หรือว่า Driver อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ตั้งค่าใหม่แล้วก็ default แล้วก็ลง Windows ใหม่ให้ลูกค้านะครับมันก็หายนะ ปกติใช้ของลูกค้าพอเล่นเกมไปจอฟ้าเลยนะครับผมก็เลยเฮ้ย พอจอฟ้าหลายๆครั้งไอ้ตัวฮาร์ดดิสก์เรามันจะเสียด้วยนะครับคือ Windows เสียมันไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นพวกM2 นะครับอะไรอย่างเงี้ยเสียหายที่เราลง Windows อ่ะไอตัว SSD อะไรอย่างเงี้ยมันเสียตรงนั้น มันมีปัญหานะครับไอ้ Windows เสียเราลงใหม่ได้เราไม่เสียตังค์แต่ไอ้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นี่ เสียตังค์นะฮะถ้าเราลงใหม่ถ้ามันเสียนะฮะ ว่ากันไปตรงนั้นนะเพื่อนๆนะก็ สอบถามทักทายกันมาได้นะ นะครับก็หัวระบายความร้อนนี้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวก็จะมี modify เดี๋ยวจะใส่ชุด วัดอุณหภูมิเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ทดสอบความนิ่งของปั๊มต้องบอกว่าปั๊มแรงจริงๆนะครับ เมื่อกี้พุ่งเลยนะ พอดีผมใส่ไม่ถึงนะผมใส่เลยนะถ้าใส่ไม่ถึงเราจะเห็นแรงปั๊มออกค่อนข้างจะเยอะนะเต็มท่ออย่างเราอย่างไวเลยนะ ครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ ก็เวลาดัดท่อมันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับผมเพื่อนๆน้ำยาหล่อเย็นนะครับ อุปกรณ์ดัดนะครับไดนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับท่อ อย่างที่ผมบอกมันมาเป็นท่อยาวนะครับผมท่อยาวเป็นเมตรนะครับเราก็ตัดเอาเนาะ บางทีเรากะขนาดไม่ได้หรอกครับบางทีมันอยู่ที่ตัวเคสแล้วก็มุมมองของเรา นะครับเพื่อน ความ smooth มันอยู่ที่ความ smooth ของเคสโดยรวมนะ อย่างที่ว่าถ้ามีเม็ดสีตรงนี้มันก็จะขึ้นตัดกันไปนะครับตัดกัน มองเห็นไหมเห็นไหมเขามีสีปุ๊บเห็นไหมด้านข้างเห็นไหมมันทะลุช่องไฟมันก็จะมีแบบ นะเห็นไหม นี่ มันก็ทะลุมานะชัดเจนนะชัดเจนเลยเห็นไหมนี่ นะครับประมาณนี้เนาะ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ ส่วนมากก็ระบบไฟนั่นแหละ CPU มันมีปัญหาที่ระบบไฟนะครับส่วนใหญ่นะ ที่มันจะมีปัญหาก็คือระบบไฟ นะครับ ไหนสนใจยังไงก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยใส่สีแดงจะดูดีกว่าไหมเนี่ย แต่ว่าใส่สีเขียวไปแล้วสิ จริงๆมันล้างได้นะแต่ว่าเดี๋ยวรอลูกค้าแล้วกัน สีแดงผมมีนะเหลือ2ขวดสีเขียวก็2ขวด ว่ากันไป เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผม การทำงาน นะครับมันจะนิ่งเสถียรก็คือนะครับความเย็นเราถึงนะครับก็ปัญหาก็จะไม่มีนะเพื่อนนะ ครับก็สอบถามทักทายได้เลยสวัสดีครับ